เมืองแห่งหนึ่ง นี่ฉันตกลงมาแต่ไหนเนี่ยเอ้ย มีอันนี้ให้พังด้วย เราต้องเปิดประตูให้ได้ย่า ใช้พลังขึ้นเสียงแล้วยังไม่ได้ทีบเอ้ย ไต เอ้ย เอ้ยพ่นไฟ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมมาเลยเอาหัวกระแทกเอ้ยใกล้เปิดได้แล้ว เอ้ย ได้เวลาเอาจริง ปัง ยังไม่ออกยังออกไม่ได้อีกแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยอึดเอ้ย ใจออกแล้วอ้าว ในนั้นมีซอมบี้อยู่แล้วเนี่ยโอ้กระจอกเออ ยำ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  อ้า ดูดูดู นี่คือปีศาจในโลก underground ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ดิ เออ up the บนอะไรวะ ไม่ใช่เรามาอยู่ในจักรวาลไหนเนี่ย อีช Yeah. Yeah. อี เก็บศพเก็บศพสับเปลือเก็บศพ เฮ้ยพลังขึ้นเสียงปู ไม่นะฉันโดนกัดต้องหาอะไรมาฮิวซะแล้วไม่นะมันไม่ทันแล้ว ฉันลืมไปว่ามันเป็นซอมบี้อ่ะ ฮิวอย่างรวดเร็วทันใจ มันฮิวได้ด้วยเหรอวะ กว่าแกจะพูดได้แล้วแกอะไรวะแกแกแกอะไรก็แกเต็มไปหมดเลยเอ้ยว้าอย่าเข้ามาใกล้ฉัน เพื่อนเดี๋ยวเราค้นกระเป๋าเอายาสีแดงมาช่วยนายเอง เดี๋ยวทำไมซอมบี้ช่วงนี้มันฉลาดจังเลยเนี่ยนี่เราอยู่ในจักรวาลไหนเนี่ย อี เออมันใช้ปืนยังไงเราเพิ่งไปติดเครื่องมา เฮ้ย นี่ไงใช้ได้แล้วเออมันไม่มีผลกระทบอะไรต่อมันเลย ฉันเอามือป้องกันไงล่ะ อันนี้ป้องกันไม่ได้โอ้ยเพื่อนไม่เป็นไรไหม ไม่เป็นไรมากนะ อีเดีย มันไม่มีผลกระทบอะไรกับฉันหรอก ไม่นะ เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันไอ้บ้าเอ้ยนี่ได้เวลาเหยียบหัว ปืนนี้มันใช้อะไรไม่ได้กับมันเลยปืนสีฟ้าเนี่ย จริงด้วยแฮะเราเห็นด้วยกับนายนะ เอ้ยเออเอ้ยเครื่องพ่นเสียงเอ้ย เครื่องพ่นเสียงโคตรโหดอ่ะ อีแกคิดว่าแกโหดมากใช่ไหมมาเลยเปิดฉากมาแป๊บเดียวได้ได้ประมาณสามนาทีแล้วเหรอเนี่ยฮึด เอ้ยกระโดดยืบอย่านะเอ้ยหลบได้ไอ้น้องเอ้ยพลังขึ้นเสียงตูม บินเลยดิครับเออ อ่า เออ เออ อ่า ซอมบี้บ้า ยินดีด้วยนะตอนนี้ นายอยู่จักรวาลของ The Tour of Ground หืมมันคืออะไรอ่ะ มันคือจักรวาลคู่ขนานกับจักรวาลของ Underground เหรอเพื่อนอ้าวเหรอขอเผาศพนายหน่อยนะอย่าอย่า เออ ขอฆ่าหน่อยละกัน อู้ ศพสวยดีนี่ เออยังไงแล้วก็เป็นสับเปลือไปด้วยเหอะ เดินทางต่อไปดีกว่า ไม่ใช่ติดเชื้อซอมบี้แล้วเหรอเนี่ย นี่คือโลกคู่ขนานที่มันติดอยู่กับ Underground แต่ว่ามันอยู่ข้างบนของ Underground เอ๊ะอะไรอ่ะ ฟิกนั่นเธอเหรอ ใช่ ฉันจะมาฆ่าแก เอ้ย โอ้ย ไม่มีผลกระทบอะไรต่อเขาฮะ สู้กับแสงก็ยากแล้วต้องมาสู้กับคนที่อยู่โลกคู่ขนานกับ Underground อีก เฮ้ย เอ้ เบลอ damage ศูนย์ damage อ่า motion อือพลังเผาไหม้ อ้า ทำไมฉันถึงต้องตายเร็วขนาดนี้ด้วย ตุง กระจอกไปต่อเลยดีกว่า นั่นมันแก๊สเตอร์นี่หว่า อ้าว อี ดูซิมันจะทำ damage ไหม เออ ไม่มีผลกระทบต่อมัน damage หนึ่ง เออ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวโดนยิงอัดปากเลยไหมล่ะ อ่า เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ขโมยชุดของมัน ว้าว ชุดของมันโคตรเท่เลย มา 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 นี่มันโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet นี่หว่า อ้า อ้า ปัง เก็บศพ ฮ่าฮ่ากระจอกได้แย่งชุดของมันมาอีก เดินทางไปต่อดีกว่า ไม่นะเอ้ย เฮ้ๆขอโทษนะที่ไม่ได้ดูการต่อสู้นั้นน่ะ เออ ฉันอุตส่าห์เตะฟุตบอลไปเสร็จแกแล้ว แกน่ะทำแบบนี้กับฉันเนี่ยนะ ก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่านักฟุตบอลเตะฟุตบอลอัดบอกหานั่นทีนี้ มันก็โดนยิงไปผลกระทบอ่ะแต่ละอย่างนะฮะทีนี้มันก็โดนยิงปืนไปจบ ฉันละเบื่อชีวิตนี้เหลือเกิน อ้า อย่างน้อยก็ทำให้คนตายไปหลายศพ แต่ว่านี่คือโลกคู่ขนานที่มันอยู่ข้างบนของ Underground เราจะเจอปีศาจตัวอะไรอีกบ้างเนี่ย โอ้ย ฮ่าฮ่าฉันคืออันตุย ปกติมันมีอันใดไม่ใช่เหรอ ไม่ฉันคืออันตุย อ้า เอานี่ไปกินยาบ้า ชื่อมันก็เหมาะสมกับการตายจริงๆ ชื่อว่าอันตุยก็ตุยจริงๆเลย เพื่อน คู่ขนานที่แกที่สุดในโลก เพื่อนละดีใจนะที่ได้เจอนาย นายเป็นใครเนี่ย จริงๆแล้วมันคือภาพลวงตา เฮ้ย ฉันรู้นะ อ้า อย่า ว่าแล้วมันต้องเป็นภาพลวงตา ใช่ ฉันคือภาพลวงตา ฮึบ ทำไมมันโหดจังเลยนักหนาเนี่ย พักก่อนไปสู้กับมัน โอเคได้เลย เฮ้ย ย่า อ่า เฮ้ย มันหายไปไหนวะ อยู่ข้างหลังแกไง ฉัน ฉันยังไม่ตาย ทำไมฉันต้องมาตุยตอนนี้ด้วย มันยังไม่ถึงเวลาเลยนะ ฉันต้องการมีชีวิตอีกสักห้านาที ได้เวลา ฟื้นคืนชีพ แก จะไม่มีวันได้ฆ่าฉันอีกต่อไป แขนฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ค้นกระเป๋า นี่ มันมีเครื่องไอรอนแมนอะไรของมันก็ไม่รู้ แสดงว่ามัน เพ้อเจ้อมากเกินไปใช่ไหม เราไม่ได้เพ้อเจ้อนะเฮ้ยเราแถมเราไม่ได้ดูหนังมากเกินไปด้วย เฮ้ยฟุตบอลใครเนี่ยกกกกกกกปูม กาสกาสกาสตามาได้จะดูได้ดูได้เด้อไก เงียบ ไม่ ทำไมฉันต้องตายเร็วขนาดนี้ด้วยนะเนี่ย ไอ้ปักคอน แกทำให้ฉันผิดหวังที่ตัวฉัน แกต้องตายเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเอ้ย แล้วก็เหยียบ พลัง ลำโพงกลางหน้าอกปูม เฮ้ยเตะฟุตบอล เอ้ย ถ้าเราไม่ทำให้หัวมันแตกโอ้พูดยังไม่ทันได้ขาดคำตายกันละ อือ โอเค